Authorize.
เฮนชิน Riderauto TV
A jump to the sky turns to a rider kick.
โย่สวัสดีครับ Riderauto TV ครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเจ้านี่เลยครับ Mass Brain Zetsumerise Key Metsuboujinrai Driver Set แต่ว่าพิเศษกว่านั้นซึ่งมันก็คืองานจีน พี่จีนก๊อปมานั่นเอง DX จริงๆแล้วมันเป็นงานภาคพิเศษของเซโรวันที่เป็นทีม Metsuboujinrai ออกมาเป็นขายใน DVD อันเนี้ยตอนมาเป็น DX เนี่ย DVD ทำมากับเจ้าเซตเนี้ย 5,000 ประมาณ 5,000 บาทไทย 4,000 ถึง 5 บาทไทย มันแพงไปหน่อย ไม่ได้ซื้อ พอพี่จีนค้าออกมา ก็เลยรีบหามาลองให้ดูกันนะครับ กล่องนี้พี่จีนทำมาราคาอยู่ที่ประมาณ 1,000 ถึงไทยแล้วรวมค่าส่งเนี่ย 1,000 บาทถึง 1,200 บาท ถือว่าราคาออกมา งามน่าทดลองมากๆ ก็เลยจัดมาลองกัน นะ พร้อมแล้วก็ไปดู กล่องมันก่อนว่าพี่จีนทำมาได้เนียนแค่ไหน ไปครับไป Light and Sound มันไม่ใช่ DX ครับใช่ป่ะพี่จีนรักไก่แทนที่เขียนว่า DX ไปเขียน UX UXL 01 of Keyman Radar นะ ไม่ใช่ Kamen Rider นะ Keyman Radar and Super Mes Vibu จินไล สุดติ่งอ่ะ พี่จีนแต่อุตส่าห์มีข้างล่างมาแบบก๊อปของกล่อง DX มานะเห็นไหม Mass Brain Zetsubo Key Zetsubo Light Key and Metsuboujinrai Driver Unit นี่อันนี้ประโยคนี้ก๊อปมานะครับ Product Updates please kindly understand for not making for notice for updating นะ This type key of Metsuboujinrai นี่เห็นปะมีสัญลักษณ์อันนี้ Mask Action 01 MBJR 48 อายุ 6 ปีขึ้นไป นั่นแหละเห็นปะคือพี่จีนแกแบบ ลูกเล่นเยอะเฉินเยอะ เขียนตรงๆก็กลัวโดนฟ้อง ก็มีซ่อนตรงๆไว้แค่นี้ ที่เหลือก็แต่งเองเป็นชุดนี้เลยนะครับ อันนี้เขียนว่า Strongest Super Deformation Progress ข้างๆอ่ะ ข้างๆก็เขียนเหมือนกันเนี่ยใช่ปะ <laughs> แต่มันสวยอ่ะ ผมว่า artwork ก็ทำสวยมากเลยอ่ะ ใช่ไหม อ่ะ เป็นไงครับ ดูกล่องมาแล้ว เห็นแล้วใช่ไหมว่าจริงๆแล้วกล่องเนี่ย พี่จีนอ่ะ เขาก๊อป layout ก๊อปเรียกว่าอะไรอ่ะ ก๊อปงาน DX มาเลยกล่องแต่ว่าเพียงแต่ว่าเขามาเปลี่ยนฟอนต์ข้างหน้าเปลี่ยนคำข้างหน้าเพื่อเลี่ยงบาลีไม่ให้โดนทางบันไดก็ฟ้องนั่นเองใช่ป่ะจากภาษาอังกฤษจากภาษาญี่ปุ่นตรงนี้ ที่เป็นเมอร์ซิโบจินไลนู่นนี่นั่นเขาก็มาเป็น DX ก็เป็น UX เห็นไหมครับ UX L01 Kamen Raider ไม่ใช่ไรเดอร์ด้วยมันเป็น Kamen Raider นะ Super Metsuboujinrai เห็นปะ แต่ก็ยังแอบมีชื่อภาษาอังกฤษชื่อเต็มๆอยู่ตรงนี้ด้วย พี่จีนเขาร้ายมากจริง นะแต่ภาพเพิ่มอย่างอื่นเนี่ยครบถ้วนสวยงาม ครบทีมอ่ะแบบรูปผมชอบรูปนี้มากเลยนะ ใช่ไหมโฮโรบิจิน นาคิแล้วก็ อิคากุจิใช่ป่ะสี่ตัวนี้แบบมันเป็นทีมที่สมบูรณ์มากตัว Kamen Rider Metsuboujinrai เนี่ย ดูดีไซน์แล้วก็เท่ดีแต่ว่าแบบ มันไม่ได้โดดเด่นเท่าไหร่ถ้าเทียบกับเจ้าตัว แบบต้นฉบับพวกนี้เนาะสี่ตัวนี้มันมีความเป็นเอกลักษณ์ความเป็นแบบ บุคลิกพิเศษของแต่ละตัวมีเสน่ห์มากกว่าอ่ะ ก็ พอดูกล่องกันแล้วก็เข้าไปดูข้างในกันว่าข้างในมันเป็นไง นี่เลย เป็นกล่องพลาสติกใสแบบนี้นะ ก็ จะว่าคล้ายก็คล้ายกับของงาน DX บันไดครับเพราะหลังๆบันไดก็ไม่ใช่เป็นลังโฟมแล้วเป็นพลาสติกแบบนี้ แล้วก็มาเป็น โพไกคีหนึ่งอันแล้วก็ตัว Driver Unit 1อันแบบนี้ครับ ทีนี้เรามาดูเจ้า Mass Brain Zetsumerise Key กันครับ อันนี้งานพี่จีน craft มาเองเลย DX ก็มีนะแบบนี้แต่ว่าผมไม่เคยจับ DX ก็เลยไม่รู้ว่ามันต่างกันยังไงนะใครเคยมีรุ่น DX ก็คอมเมนต์มาบอกด้วยนะครับ นี่คือด้านหลัง ลำโพงนะใส่ฐาน3ก้อนเหมือน DX เลย อ่ะฝาเปิดได้ป๊าบกด ปึ๊บเข้าไป เสียงชัดมาก ด้านในก็เหมือนเป็นแบบเหมือนกลไกสมองแบบนี้นะครับ แล้วพอฝาเปิดปุ๊บก็จะกลายเป็น นี่เม็ทสึโบจินไรแบบนี้นะเห็นไหม อ่ะ มีไฟตรงนี้นะเดี๋ยวผมกดไฟให้ดู เห็นไหมเห็นไฟไหมครับ ตรงนี้นะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าไฟผมอะไฟที่ผมช่วยส่องเนี่ยมันสว่างเกินไปก็เลยมองไม่เห็นไฟตรงนี้ แต่จริงๆแล้วไฟเนี่ย ดวงใหญ่ใช้ได้เลยนะ ดูดีกว่าไอ้ไลท์วอท พี่จีนที่เราเคยรีวิวไปแล้วอีกครับ ให้คะแนน ผมว่าการลงสีมันอ่ะยังไม่เนียบเท่าไหร่ก็สมกับเป็นงานพี่จีนทำผมให้สัก7ถ้าเทียบกับ DX นะผมให้7เต็ม10ถ้าใครมีฝีมือในการทำสีใหม่ถ้าซื้อไปเนี่ยแล้วไปโมใหม่เนี่ยผมว่ามันต้องเยี่ยมมากแน่เลย มันต้องออกมาแบบสวยมาก นี่คือ Metsuboujinrai Driver Unit เวอร์ชันพี่จีนนะครับมันก็คือฝาหน้าที่เอาไปประกอบกับ Zero One Driver นี่เองนะไอการมีฝาหน้าเนี้ยในเรื่องเนี่ยมันเริ่มแต่ Zero Two เนาะพอมันแบบหลังภาคต่อๆมาเรื่อยๆมันก็เลยทำตามก๊อปเจ้าแบบฝาหน้าของเจ้า Zero Two มาครับนี่เป็นแบบนี้ข้างหน้าจะเป็นม่วงๆแบบนี้เหมือนแบบเหมือนฝาอ่ะนี่ดูก่อนดูกลไกข้างรอบหนามากอ่ะทำมาหนาหนาข้างหลังมันแบบนี้นะครับอ่ะเปิดฝามาปั๊บเป็นสัญลักษณ์ของเม็ทสึโบจินไรทั้ง4คนนะครับทั้ง4คือเม็ทสึโบจินไรมีเสียงด้วยป่ะเปิดปุ๊บมีเสียงปักนะนี่เลื่อนได้แบบนี้เป็นรางสไลด์เลื่อนได้เป็นไงเป็นไงชอบไหมนะครับข้างหลังตรงนี้ก็จะเสียบกับตัว Zero One Driver ตำแหน่งเดียวกันกับที่เสียบนะ Zero Two Unit เลยนะครับปั๊บเป็นไงครับเห็นแล้วใช่ไหมครับว่าเจ้า Driver Unit อันนี้เนี่ยพี่จีนทำออกมาค่อนข้างดีเลยบล็อกมันอะใช้บล็อกเดียวกันกับ DX เลยคิดว่าอย่างนั้นเลยนะมันเหมือนกับเอา DX มาแล้วก็ไปถอดพิมพ์มาแต่ว่าที่ยังเป็นเอกลักษณ์ของงานจีนอยู่ก็คือ QC คุณภาพสีมันทำออกมายังไม่มันวาวไม่เนียนเท่า DX เนาะแล้วก็เนี่ยนะไอ้พวกข้อต่อพวกสวิตช์พวกไม่ใช่พวกปุ่มกดพวกลิงก์พวกเนี้ยผมว่าพี่จีนเนี่ยทำออกมาได้ไม่เนียนเท่า DX พวกสปริงพวกนี้ครับมันยังไม่เด้งเท่างาน DX เนาะผมจะเทียบกับเจ้า Zero Two Unit ที่เป็นงาน DX ต้นฉบับให้ดูนะส่วนอันเนี้ยมันก็ได้แรงบันดาลใจมาจาก Zero Two เนาะ Zero Two Unit นะครับงาน DX เนี่ยมันทำออกมาได้แบบฉีดพลาสติกเนื้อพลาสติกได้ดีกว่าใสพลาสติกใสแบบเนี้ยฉีดยากนะผมว่านะข้อต่อพวก linkage พวกเนี้ยทำออกมาได้ดีสปริงเห็นไหมผมเด้งกว่าเยอะเลยนะครับส่วนเจ้าเม็ทสึโบจินไรเนี่ยผมว่ารู้สึกมันแบบเนื้อพลาสติกมันหนากว่ามันหนักกว่าเนาะคุณภาพการฉีดมันสู้งาน DX ไม่ได้มันก็เลยทำให้รู้สึกว่ามันหนาหนาตุ่นๆกว่าเห็นป่ะครับนะมาครับมาลองฟังเสียงเจ้า Mass Brain Zetsumerise Key งานจีนอันนี้กันครับบอกได้คำเดียวว่าอัดมาจัดเต็มมากเสียงแบบสุดเยอะมากๆอ่ะลำโพงก็ใช้ได้เลยลำโพงอยู่ตรงนี้นะมาลองฟังกันครับ Mass Brain Metsuboujinrai Ability Mass Brain Ability.